อันนี้สงสัยมานานแล้วคนเชียงใหม่เที่ยวดอยไหมพี่
เที่ยว
ไปเหมือนกันใช่ไหม
ไปแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้
เออ อืม
ไปกันแบบโอ้ทุกวีคเราไป
อืม
เอามีไปบ้างเหมือนกัน
อืมไปไหนอ่ะพี่
ก็ดอยไหนก็ได้ดอยสุเทพ
อ่าอ่า
สั้นๆก็ได้หรือจะไปขึ้นไปเลยหน่อยก็ดอยปุยก็ได้หรือจะไป
อ๋อ
ฝั่งสะเมิง
อืม
ก็ได้ครับหรือว่าจะไปแถวไกลหน่อยก็อินทนนท์ซึ่งแต่บางคนเขาไปบ่อยบางคนเขาชอบปั่นจักรยานเขาก็ไปกันปั่นขึ้นดอยกัน
อืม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 โอเค
แล้วก็มีหลายๆคนที่ชอบปั่นขึ้นดอยกันที่เชียงใหม่ก็มีไปพักผ่อนบ้างกับถ้าเพื่อนๆชวนกันไปอะไรเงี้ยจริงๆมันจะมีของกินเป็นข้าวซอย
อ่าฮะ อืม เฮ้ย
ร้านร้านหนึ่ง
โอเค
อยู่ตรงดอยปุยครับเขาเรียกว่าข้าวซอยดอยปุยสำหรับผมอะผมชอบร้านนี้เออส่วนตัวนะ
อ่า อืม อ่าโอเคโอเค
ในแง่ข้าวซอยนะ
อ่าได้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 นั่นหมายความว่าจริงๆคนเชียงใหม่ทุกคนอ่ะก็เที่ยวดอยเหมือนนักท่องเที่ยวแหละที่ไปก็ไม่ต่างกันใช่ไหม
ใช่ใช่ ในความคิดส่วนตัวนะคิดว่ามันก็มีบางคนที่ยังไปอยู่
แต่ผมเชื่อว่าผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆพี่คือจริงๆไปเหมือนนักท่องเที่ยวแหละ
ใช่มีบ้างมีบ้าง
อืม ถ้าใครเคยไปเที่ยวดอยไหนกันคนเชียงใหม่หรือไปที่ไหนก็มาบอกกันได้นะครับ